ฟิล์ม-ใหม่-ธันวา ปูเป้ ภณ อแมนด้า จัดเต็มโกยเรตติ้งละครหลังข่าว วันก่อนเพิ่งทราบผลละครหลังข่าวล็อตวันพุธพฤหัสบดีกันไปแล้ว วันนี้ขอเปิด list ผลงานช่วง prime time วันจันทร์อังคารต่อเลยดีกว่า มีทั้งผลงานใหม่และกลับมามอบความสนุกอีกครั้ง เริ่มจากทางวิก3พระราม4 ยิหวาดาตัง ละครแนวแฟนตาซี ชวนลุ้นกับเรื่องราวของคาถาอาคมที่มาสร้างความเข้มข้น การพบกันครั้งแรกของพลวัฒน์และอแมนดาออบดัม ด้านวิกหมอชิตก็ขอเสิร์ฟละครรีเมคในตำนานกุหลาบเล่นไฟ คว้าธันวาสุริยจักรและโปรยเสน่ห์รักสามสาว ปูเป้เกษริน พิงพลอยประภาวดี จีนเชอตินราให้เพื่อนแตกหักกัน ด้านช่องวัน 31 พร้อมลั่นกลองรบอีกครั้ง เปิดฉากเกมชิงอำนาจสุดอื้อฉาวแห่งแผ่นดินอโยธยา ในซีรีส์ฟอร์มยักษ์แม่ยั้วนำแสดงโดยนักแสดงงานพรีเมียม ใหม่ดาวิกา ฟิล์มธนภัทร ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย แฟนละครซีรีส์ช่วง prime time ล็อตวันจันทร์อังคารห้ามพลาดเลยนะคะ สนุกจัดเต็มทั้ง 3 เรื่องค่ะ